หนุมานกองปราบมีการทลายแก๊งหลอกขายดาวรถนะคะ เพื่อที่จะส่งขายไปยังประเทศเมียนมาค่ะ นอกจากนี้ยังมีการรวบเจ๊รัตน์แม่สอด พร้อมสมุนอีกเพียบเลยค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบค่ะ มีการบุกเข้าค้นพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จุดทั่วประเทศค่ะ ในการกวาดล้างจับกุมทั้งหมด ยี่สิบสาม ผู้ต้องหานะคะ ซึ่งถือเป็นขบวนการที่มีการหลอกดาวน์รถป้ายแดงค่ะ เพื่อที่จะส่งขายไปยังประเทศเมียนมา สอง เครือข่ายใหญ่เลยนะคะ สำหรับเป้าหมายสำคัญค่ะ อยู่ที่บ้านพักหลังหนึ่งในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมนางรัตนาภรณ์หรือว่าเจรัตน์แม่สอดนะคะ ฐานร่วมกันฉ้อโกง และร่วมกันเป็นอั้งยี่ซ่องโจรค่ะ โดยพบหลักฐานว่าเป็นนายทุน คอยที่จะจ้างให้ชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ ไปติดต่อดาวรถป้ายแดงตามศูนย์รถยนต์ต่างๆ เมื่อได้รถมาแล้วก็จะมีการส่งไปให้กับเจ๊รัตน์เพื่อที่จะส่งข้ามไปขายยังประเทศเมียนมาค่ะ จากการตรวจค้นที่บ้านพักของผู้ต้องหานะคะ ก็ยังพบว่าเป็นบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นรถที่เตรียมไปส่งขายยังประเทศเมียนมาอีก สี่ คันค่ะ สำหรับผลปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาที่ร่วมเครือข่ายตามจังหวัดต่างๆ ได้ทั้งหมด สิบห้า รายค่ะ ก่อนที่จะมีการควบคุมผู้ต้องหานะคะ เข้าไปสอบสวนแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่กองปราบปรามค่ะ